ใครมี booster
ว้าว
マミありがとう。
สามโล thank you
พี่ขอบคุณครับ
めっちゃマミちゃんありがとう。
อาหมวยขอบคุณค่ะ
マミちゃん。今元気元気元気。
สามโล thank you
ว้าว
โมเก thank you อะไร
強いからみんな、僕は大丈夫から。マミちゃんありがとう、マミちゃん。
เฮ้ยมีจด
ナイスナイスナイス。
ชื่อพีด้วยน่ารักอะ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ไม่รู้ระวังระวัง
みんな画面タップお願い、画面タップ、画 面タップ。
Thank you so much thank
แล้วก็เชียร์ไป
40 ได้ครับ40วิ
you
สู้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 
Together tapping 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 tapping.
พี่ บูมสู้สู้พี่บูม
みんな画面タップ。
Thank you so much เอสดาจ้า
こんばんは、ありがとう。
thank you thank you ขอบคุณค่ะ
みんな画面タップ everyone is okay. みんな大丈夫大丈夫大丈夫。画面タップ 画面タップ画面タップ。
Thank you 푸 thank you นะคะพี่กันนะ thank you
So we're together tapping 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 画面タップ画面タップ。
Thank you so much พูจ้า thank you นะคะ thank you so much ค่ะมูมู thank you นะคะ
みんなありがとう。ทุกคนก็ขึ้นมาครับทุกคน We're together tapping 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 we're tapping guys. まみちゃん、じゃあ本当にありがとう。
Thank you so much ค่ะทุกคนจ้า Thank you
บูมนำได้
พี่
นะคะ
บูมสู้
นัท
Thank you everyone ค่ะ Thank you Alex thank you นะคะตุ้งตุ้ง
เอ้ยพี่โบขอบคุณครับเอ้ย
thank you
พี่โบ
thank you นะคะ
じゃあみんな
หนูมีแต้มแล้ว
เพลงสนุกมาก
こういう街はただ恥ずかしくなければいいです、みんな。そう。
หนูมีแต้มแล้วหนูมีแต้มแล้ว หนูมี แต้มแล้ว
Thank you so much ค่ะทุกคนจ้า
そう。勝ち負けは大丈夫だよ、大丈夫、みんな。
ฮึบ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 
そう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 。
เย้
ทุกคนมี booster ไหมมี booster ไหมมี
じゃあみんな画面タップ、画面タップ。
booster ไหมพี่มี booster ไหม
20 second everyone, 20! みんな20! みんな20。
มีใครมีของพี่บูมไหมคะปล่อยของพี่บูมได้นะ ไม่มี
タップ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 タ ップ
นี่ไงมาแล้ว
Yes we have booster
タップ。レク thank you レク。
ไม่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 
じゃあ、together.
ทุกคนเรามี
あ、
งดของเล่น
นวม
強いんだ。
ก่อนนะทุกคนงดของเล่นนะงดของเล่นนะ
気をつけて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 。
Thank you 안돼 안돼 안돼
พี่บูมสู้ๆ
ไม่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 เย้
勝った아니
ขอบคุณค่ะ
พี่โบ
가민버스。
ขอบคุณด้อมกามินนะคะที่มาส่งใจส้มนะคะ
ขอบคุณครับ
Oh my God thank you thank you so much ค่ะซัมโลขอบคุณค่ะ
マミちゃん。
thank you มองเก thank you นะคะ thank you so much มาลี thank you เอสโต thank you จัปโป thank you นะคะไข่มุก thank you morning sun thank you นะคะ VIP thank you นะคะรีบอน thank you ตุ้งตุ้งขอบคุณค่ะ thank you นะคะฮุก thank you วันจิรค่ะวันจิร
รักเก่งแล้ว
ทุกคนอย่านั่งทับมืออย่านั่งทับมือ
ไปแท็บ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 
私を守ってくれて、
โมเชอร์
ありがとう、ありがとう。
โอ้ MVP ขอบคุณ
อย่านั่งทับมือฝากขอจอครับฝากขอจอ
うん、もうありがとう。
ขอบคุณครับ
ครับ
さあ、everyone together, tap the screen, guys. Everyone tapping, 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 tapping.
คือ ไป
อย่านั่งทับมือครับทุกคนลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
今回のマッチに勝てば終わりだ、みんな終わり。今回のマッチに勝てば
แท็บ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 
終わりです、みんな終わり。さあ、everyone together, tap the screen, guys. Everyone tapping, tapping.
ใครอยากเล่นมาเล่นกันได้นะคะทุก
さあ、everyone together, tapping, guys.
คนเล่น PK กับหนูได้นะคะ
Everyone tapping, tapping. さあ、今 バ トル。
Thank you so much ค่ะทุกคนจ้าขอบคุณค่ะ Thank you นะคะ Thank you thank you everyone ค่ะ
終わりみんな。じゃあみんな
ขอบคุณทุก
ขอบคุณค่ะ
画面タップ。
ใจส้มครับ
あとみんな今、イベント時間がみんな50分後に終わりだみんな50分。
My บูมบูมเบบี้สกิโบฮะ
もっと。1分1分。50 分後に
Thank you everyone ค่ะ Thank you
終わり。
ทุกคนฝากขอจอนะคะฝากขอจอกันด้วยนะใครเข้ามาฝากกดใจส้มด้วยค่
18だ今、ランキング18。できるみんなできる。
ขอบคุณ
ะ
ス ースーทุกคน
ranking number one ขอบ คุณจ้า
แฮะอุ้ย
ขอบคุณ ทุกคน
thank you so much.
ranking number one แล้วเหรอ Oh my god
데이지 패 밀리
เรา ranking number อะไรอ่ะ
congratulation
Thank you ค่ะ
อุ้ยทุกคน
자,
เดี๋ยวเราจะตกไปอันดับ4แล้ว
ฮะขอบคุณทุกใจส้มของพี่กามินนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
Everyone ค่ะ thank you ขอบคุณค่ะ
โอ้
자체가 현란하시네.
เฮึบเฮึบเฮึบน้องไม่รัก ขอบคุณค่ะพี่นิด
Okay, let's go double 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 ค่ะ
ขอบคุณครับ
double double.
자, every together. 아니, 누나 아이티 와
ทุกคนเดี๋ยวจะคูณ2นะครับเดี๋ยวจะ คูณ2นะครับ
Hello, happiness. Hi, hello.
또
ช่วยกันขอใจใช่ช่วยกันขอใจขอ
타 임, 아, 뱃 살이
คุณ
ใจขอใจ
가
ธมรวันขอบคุณครับ
아르미타 이누 나,
ช่วยกันขอ
ขอบคุณสายรัดข้อ
아르미타 이.
ใจ
มือด้วยนะขอบคุณใจส้ม150คนนะครับเราทำได้นะทุก
예.
โอ้โหทุกคน
คน กุหลาบคนละดอกนะ
아, 150 도.
150 คนนะครับ 150คนนะครับ
150 포인트 잖아요,
ทุกคน
ช่วยกันนะ
누나.
ช่วยกันช่วยกัน
150 คนนะทุกคนใจส้มก็ได้นะ
150 히트 누나.
ทำได้
ครับกุหลาบคนละดอกนะครับ
ทำได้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 
ไปเลย let's go let's go 150
Everyone, everyone, please,
ทำได้
คนครับ
everyone.
ทำได้
up and down ห้องพุ่มห้องเพอร์รี่นะครับทุกคนไปไปไป
자,
ไป 20 วิ 20วิไป
everyone, together, try this, everyone.
let's go let's go 150คน 150 คนทันไหมทันไหมทัน
ทุกคน ทุกคนสู้เขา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 
뭐 해,ありがと
ไหมทันไหม
สู้เขา
let's go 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 let's
เย
う。
้
みんな고마워.
go
자,
ไปเร็ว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 ทุกคนอีก 100คนอีก100 คนอีก 100
우리 점수만 부 쩍지 않게 만 가 자. 부끄럽지 않게 만
อีก 100
คนอีก 100 คน
가 자.
คนเหรอ
อีก100คนพี่นัท let's go let's go ทันไหมทัน
자, 우리 창피하지 만 않 게 만 가자.
ไหมทันไหมทันไหม
Let's go นะคะทุกคนจ้า double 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 ค่ะ
어차 피 이기는 건 가민이 가 해주니 까 우리 점수만 창피하지 않 게
คือมันเยอะมากเลยนะ
가보 자. 가자. 누나. 2번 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 2번.
โอเคทุกคนขอบคุณค่ะ thank you นะคะ
자, 비에르 thank you everyone, thank you so much everyone. ありがとう。 자,
Thank you.
ทุกคน booster booster ทุกคน booster booster
みんなあと今2枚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 . Together.
booster หน่อยค่ะ
Let's go, let's go.
Double time guys. Double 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 double.
booster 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 booster
ทำได้หรือเปล่า
자,みんな今2枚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 。
ไหนอ่ารีบ
자, 우리 조금씩 만 조금씩만 조금씩 조금씩만.
ค่ะ
마미 짱 ありがとう.
Booster booster ทุกคน
마미 짱이 이제 마음이
มาลี
booster
우 는 다 니까 진 짜.
thank you ขอบคุณค่ะ
점수 창피하지 않게 만 가 자.
Thank you, thank you.
สู้สู้
มาลี thank you ขอบคุณค่ะ
そう。僕の 気持ちを
Love, thank you.
บอสน่าจะหลับอยู่ไม่ก็ไป
理解してくれてありがとう、マミ。ありがとう。ありがとう、ありがとう。
กำลังไป หรือเปล่า
자, 우리
ไปเร็วทุกคนไปเร็ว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 ทุกคน
マミちゃんありがとう。
booster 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 หน่อย booster
มอร์
고마워, 마 미.
มอร์ thank you.
Everyone, thank you so much.
มีใครมี booster พี่บูมส่งได้นะคะ
Thank you ขอบคุณค่ะ
ห้องพอลลี่มี booster ไหม
자, みんな画面タップ、画面タップ、画面タップ。
ไม่เหลือเลยพี่ บูม
Every together. Tap the
ไม่เหลือเลย
Thank you so much ค่ะมอร์จ้า
screen, guys.
Thank you so much. Thank you, thank you.
あと、今回のマッチで勝てば終わりだ、みんな。
โอ้มอร์ขอบคุณค่ะ
พี่บูมสู้สู้
勝ちましょう、勝ちましょう、勝ちましょう。
พี่บูมสู้สู้
できる、できる、できる。
Thank you Odi, thank you นะคะ Sunday, thank you นะคะ
자, everyone together. Tap the screen. Tap, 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 tap.
ไปเร็วค่ะไปไปไปทุกคน
자, 画面タップ、画面タップ、画面タップ。원희자님 오셨어요.
먹을 thank you นะคะ 먹을 레이디 패밀리 thank you.
마미짱 ありがとう。
깜너 thank you. 삐압 thank you.
자, everyone together. Tap the screen, tap the screen, tap the screen, everyone.
เราสนุกไปก่อนทุกคนไปเต้นกัน
Tapping, guys, everyone.
ฮึบฮึบ
Thank you ขอบคุณ
나画面タップ、画面タップ、画面
ฮึบ
ค่ะ
タップ。아, 술 사가지고?
Thank you Plan of Happiness ค่ะ
<laughs>
Thank you นะคะขอบคุณค่ะ
술 뭐 사오셨어요, 술? 자, みんな画面タップ、画面タップ、画面タップ、everyone together, tap the screen, guys, everyone.
เออ เพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้ได้
예. 이게 여기 계신 분들 다 엄청 강하셔가지고 강하신 분들 이에요.
ฮึบฮึบฮึบ
Thank you, thank you นะคะ everyone ขอบคุณค่ะ
자, everyone together, tapping, guys, everyone tapping, tapping, tapping. みんな画面タップ。お願いします。画面タップ、画面タップ。タップ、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 タップ。
ใครอยากเข้ามาเล่นได้กันนะคะทุกคนเล่น PK กันนะคะ
자, everyone together, tap the screen.
ขอบคุณใจส้มทุก คนนะครับ
อ่ะเกินแน่เซนตั้งเกินหนักเอาเกินข้อเลยนักเลยนักเอ็นพัน
로제 떡볶이. 근데 저는 술을
ฮึบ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 
못 해가지고 안 마셔가지 고 술 잘 드세요? Every 40 second level 40秒みんな。
คุณบิงบิงขอบคุณครับคุณโตโต้ขอบคุณครับอีสเนมขอบคุณค่ะ
ทุกคนขอบคุณมากๆครับทุกคน Everyone together tap the screen everyone.
Booster แล้วทุกคน booster booster พี่อัธพรมี booster เปล่า
みんな画面タップ画面タップ画面タップ。
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
เรามี booster นี่เรามี booster
Together tapping guys, everyone tapping tapping
พร้อม
Lady family,
tapping.
พี่บูมมี booster ไหม
thank you so much ค่ะทุกคนจ้า
みんな画面タップ画面タップ。
เราต้องแชมป์
มากเลย
มีแต่ว่าไม่มีใครส่ง
พี่บูมแล้วตอนนี้
booster ออกมาให้
thank you นะคะ
เลย
thank you love thank you ขอบคุณค่ะ and everyone
さあみんな気をつけて 確かに
อามีแล้ว
นี่ไงแมว พี่นัท
no happiness
เรามี booster แล้ว
thank you นะคะ
นัท
아, 그 정도예 요?
เรามีเหลียงไหมอ่ะ
어!
ว้ายพี่นาขอบคุณค่ะ
ระวัง
マジ
โอ้ยไม่ติดคุณ6 5
ไม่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 อันเด
マジ
4 3 2 1
わあ
안 돼, 안 돼. 아, 지야!
พี่สายาสวัสดีค่ะ
What the heck is that?
지야, thank you! ขอบคุณค่ะ
พี่นาขอบคุณค่ะ
아,
あみちゃんありがとう。
สไนเปอร์ค่ะ
อุ้ยว้าวพี่
ทุกคนขอบคุณมากครับ
ทุกคน thank you, thank you 지야, thank you อะไร
บู มเย้
sorry, I'm sorry, thank you, thank you.
ああ、そう。ここから抜け出したい。
พี่กันขอบคุณค่ะพี่นัทขอบคุณนะคะคุณนิทินขอบคุณค่ะอุ้ยคุณนิ
ああ。あみちゃんありがとう、あみ。
You.
ทินได้
Everyone, thank you so much, everyone.
booster
もう
ขอบคุณน้อง
คุณ
ありがとう。
พี่บูมทุกคนด้วยนะขอบคุณนะครับขอบคุณ
ทาโร่แฟมิลี่คุณเดอะเบส พี่นาทีพิภพคุณ AOT
Everyone, 1v1.
คุณมิสเตอร์แฮร์รี่คุณ ABC
เย
1-0 ค่ะ
みんなありがとう、ありがとう。あー、
้
last last ค่ะ
僕も奇跡。
Thank you so much. Thank you. Okay.
มาทุกคนตาท้าย
โอ้ตาสุดท้ายแล้ว
พี่บูมเดี๋ยวหนูจะพยายามให้เต็มที่นะ
어,ทุกคนจะ 부스터 ให้หน่อย
そう、まみちゃん。
예, 부스터 ให้หน่อย
ああ。
ไม่ don't have
ここから抜け出
ไม่ 없어 없어
したいだ、今。
왜 부스터 없 어
マミちゃんに감사합니 다。
없어 왜 ทำไม 없어
자, together tapping, tapping, tapping. みんな最後のバトル、everyone, final match, final.
ไม่ไม่ have ค่ะ
ใช้แฟร์ไม่ได้
없어
さあ、みんな画面タップ、画面タップ。
ไม่ 없어
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ
자, everyone, 最後のバトル、みんな最後の最後の。
아, 오 케이, 오케이, we double time, double time, double time using. We need
あー、めっちゃ
booster ค่ะ
面白くない。
Let's go นะคะ
<laughs> みんな画面タップ、画面タップ、画面タップ。
없어, ทุกคน booster
じゃあ、together tapping.
없 어.
We have boost everyone.
없 어.
みんな、グローブありますか、グローブ
있어.
グローブ
오 케이.
Milan, thank you.
어,
So everyone together, tapping, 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 tapping.
치킨.
자, 같이 마셔, 네, 같이 마셔, 같이 마셔. 자, みんな画面タップ、画面タップ、画面タップ。
<laughs>
So everyone together,
문 제 활달 로.
tap the screen, guys. Everyone, tapping, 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 tapping.
Thank you so much. ค่ะทุกคน มี 부스터 없 어.
Milan, thank you.
가민 부스터 없어.
さあ、みんな、最後のバトルだ、最後の。
없어.
できる、できる、できる、できる。
Can you be welcome?
Let's go, let's go, double, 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 double ค่ะทุกคนจ้า
자, special. 아, 원희사님, 저는 사실 좀
Double, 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 double.
제가 재미가 없네요.
ว้าวระวัง sniper ค่ะทุกคนจ้าระวังค่ะทุกคนจ้าระวังค่ะช่วยกัน
원희사님 감사합니다. 감사합니다.
ค่ะ
자,みんな最後のバトルfinal match, final
ไม่ใช่คนเถอะ
Let's go,
คนเถอะ
final.
double, double, double.
โอ้ย
โอ้ย121 คน26 คนทุกคน
126ヒット。
เตรียมกุหลาบคนละดอกนะครับ
เยอะมาก
เตรียมกุหลาบคนละดอกนะครับทุกคน
126 คนค่ะ
8 26 ヒット。
ทุกคนจ้า รถหนึ่งโลจะ please
マジ
กุหลาบคนละดอกครับพี่ๆไปแล้วไปแล้ว
ทุกคน
ค่ะ
เราต้องทำ challenge นี้ให้ได้นะทุกคน
아니 가민이
จะได้ไม่เหนื่อยนะทุกคนไปเร็วไปเร็วไปเร็วขึ้นลงขึ้นลงห้องผมห้องทองนะคะไปไปไปครับไปเร็วไปเร็วครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วทุกคนไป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 กุหลาบคนละดอกกุหลาบคนละดอกไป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 ทุกคนจะ
เฮ้ยเร็วมาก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 เก่งมากเก่งมากทุกคน เฮ้ยเร็วมากเก่งมากเก่งมากทุกคนไปทุกคน เก่งมาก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 เร็วมากเร็วมาก
Pre-do, thank you.
Now ตอนนี้ตอนนี้
자, 나 2회.
Now
Double time, everyone.
using booster ค่ะ
Together double, together double, together double.
booster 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 ให้
2번, 2 번, 2번, 2 번, 2번, 2번.
We 있어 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 booster booster 있 어
자, 가 보자.
있어 있어 있어
最後のバトルみんな最後の。
있어 ค่ะ
できる。
Using Okay, let's go.
ขอบคุณทุกคนค่ะ
야, 뭐야?
Go.
ได้ไงเก่งมาก
ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ
Let's go นะคะทุกคนค่ะ Let's go นะคะ
자, みんな2倍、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 2倍。
ขอบคุณค่ะเก่งมากเก่งมาก
โอ้ my god
Everyone double time together, double, together, double, together, double.
เลยครับ
โอเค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 
ทุกคนไปเราขอมีแต้ม
자, 2 번,
หยุดกุหลาบแป๊บนึงนะทุกคนหยุดกุหลาบแป๊บนึงนะมี
หน่อยเราขอมีแต้มหน่อย เราขอมีแต้มช่วย
誰か
booster นะมี booster นะทุกคน
พี่บูมหน่อยทุกคน มีแต้มช่วยบูมหน่อยเร็ว
หยุดกุหลาบแป๊บนึงหยุดกุหลาบแป๊บนึงนะทุกคนคูณสอง
มีแต้มช่วยบูมหน่อย
자, みんな
คูณสองพี่น็อตขอบคุณ
เบ
원희 사님 감
ค่ะ
ทุกคน
사합니다.
ไปเร็ว
ทุกคนสู้
원희
let's go let's go พี่น็อตขอบคุณ
เขามีแต้มหน่อยเอ
さん。
ค่ะ
อมี
oh my god ทุกคน
자, みんな여기 아무도 없어?
โอ้
หยุดกุหลาบแป๊บนึงนะทุกคนยังมีคูณสองไม่คูณสองก็คูณห้านะคะตอนนี้ไม่คูณสอง
원미짱 ありがとう、원미짱
โอ้ยขอบคุณนะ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 
ก็คูณห้านะคะ พี่ไปเร็ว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 มีคนไหมมีคนไหม oh my
자, みんな그래, 그래,
ทุกคนช่วยกันทุกคนช่วยกัน
god oh my god
誰か。
ทุกคนช่วยกันทุกคนช่วยกัน
ว้าว
어?
ทุกคนช่วยกันเออเก่งมากติดโดนแล้ว
야,
Thank you, thank you so much สำรองค่ะ
誰 もいいか。아, 원희사님 감사합 니 다.
ขอบคุณค่ะระวังค่ะ
เย้ เก่งมาก
Oh my god
감사합 니 다.
เก่งมากเก่งมาก
콜.
ไม่ค่ะทุกคนจ้า
야!
Oh my god Oh my god Oh my god ทุกคน
Love you,
야, 못
เรายังมี booster อยู่เรายังมี booster อยู่หยุดของ
요. マジ。
เล็กแป๊บนึงนะทุกคนเรายังมี
Magic, thank you นะคะ Thank you so much ทุกคน
booster อยู่
에
จ้า
ทุกคนคืองี้
Every together, tapping, tapping.
มีแต้ม
誰かみんな
พี่นัท
ก็ดีใจแล้ว
誰か誰もいいか。
ขอบคุณค่ะเรายังมี booster อยู่นะทุก
เอา
아니 本当に。
คนเรายังมี booster อยู่
원희사님 감사합니다. 진짜 이렇게라도
เดียวขอบคุณค่ะเดียวเดียวไม่
ขอบคุณนะ
พี่นัทขอบคุณนะคะพี่
เดียวเดียว
하면 좋은 데.
นัทขอบคุณค่ะพี่นัทขอบคุณค่ะ
เดียว
자, 아무도 없네.
พี่กันขอบคุณค่ะ
원희사님 감사합 니다.
พี่นัทขอบคุณค่ะติดคู่ด้วย
ดีนะ Thank you so much ค่ะทุกคนจ้า We need
โอ้ my god ห่างกันนิดเดียวห่างกันนิดเดียวทุกค
자, みんな画面タップ、画面タップ、画面タップ、everyone together.
น
booster ให้หน่อยค่ะทุก
Tap the screen, every tapping guys, everyone.
คนจ้า ทุกคนจ้า
มี booster อยู่นะทุกคนยังมี
画面タップ、画面タップ。
อึบ
booster อยู่อีก 15
อึบ
Thank you
วิ
誰か
Magic
อึบ
พี่นัทขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อึบ อึบ
誰もいいか。
ยังมี booster อยู่ทุกคนอีก8วิ
เก่งมากเก่งมาก
50 秒、みんな50。
สุดท้าย 8 วิสุดท้าย โอ้ my god ไล่ตามมาแล้ว
Magic, thank you so much สำล thank you.
50 seconds, 50, 50.
Oh, we same, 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 same score ค่ะ Let's go นะคะ
ช่วยแป๊บนึงนะเฟย่าส่งตัวอะไรดีวะ
자, みんな 우리 조금만 그 보 탬이 돼 보
เฟย่าส่งอะไรดีทีม
Thank you so much ค่ะทุกคน
자. 조금만
เฟย่าส่งอะไรดีทีม
โอ้ my
สำล
자, 미
god
thank you.
나 少しだけ先に来てみよ
ขอบคุณค่ะพี่กันพี่นัทขอบคุณค่ะ
เฟย่าส่งอะไรดี
สำล thank you ขอบคุณค่ะ Thank you everyone ค่ะ Thank you.
น้องว่าขอบคุณ
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
う。
นะ
30 second, 30 second, 30秒、30秒、30秒、
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
30秒。
Thank you.
ขอบคุณค่ะจำแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
보시죠.
thank you นะคะ
자,
thank you
โทนี่
พี่หนูขอบคุณค่ะ
이글
โอเค wait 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 wait
โอ
가 자.
เคโอเคทุกคนตอนนี้เรามี booster หยุดของเล็กแป๊บนึงนะครับหยุดของเล็กแป๊บนึงนะครับ
아이 원션 님 박 스 감사합 니 다.
ของมากกว่า100 up นะคะ พี่นัทขอบคุณค่ะ
원 아 리가또.
ตาสุดท้ายนะทุกคนตาสุดท้าย
마 지?
Let's go let's go หยุดของเล็กแป๊บนึง
เดียว ค่ะ อะไร
พี่กันขอบคุณค่ะ
โอ้ ได้
ตอนนี้เรานำอยู่นิดเดียวนะทุกคนเรานำอยู่แค่นิดเดียว
ค่ะ
아, 마 미짱 아리가 또 마 미.
พี่นัทขอบคุณค่ะ เรานำอยู่แค่นิดเดียวเรานำอยู่แค่นิดเดียวทุกคน อีกแค่นิดเดียวหนึ่งสองสอง
아, 원션님 감사합니 다. カナマありがとう、カナマ。야,
เฮ้ย
마미짱 아리가또. 와,
ชนะได้ไง อ่ะ
Oh my god พี่นัทพี่กันขอบคุณค่ะ
3000포인트. 마 지 다. 원션님 감사합니다. 카나나 아리가 또.
ขอบคุณ ค่ะ
Oh my god ทุกคน
みんなありがとう、みんな。
I'm sorry sorry ขอโทษค่ะเสียใจเสียใจ
Oh my god
Oh my god
아, 원션님 감사합니다. 진짜 감사합니다. 우리 그나마 글러브가 죽어가 지
พี่นัทขอบคุณค่ะ
What is okay ค่ะทุกคน
고.
score number one
พี่กันขอบคุณค่ะ
아,
คุณหญิงหวาขอบคุณ
เจดีแฟมิลี่
마미 짱
ค่ะ พี่เอสกาพี่นุนะคะคุณชัยไล
เหมือนนั่งรุนเองอะ
카나나 아리 가또.
นะครับ
원션님 감사합니
ชัยไลเหรอคะคุณ
ยูไนสปรี
다.
ทาโร่แฟมิลี่คุณค่ะ
เบิร์ดซัมลอบิโอเจีย thank you so much 리본 에
พี่ KSK คุณกิ๊กขอบคุณ
아, みんな
디
นะคะ
ありがとう。
아일린
Every thank you so much,
thank you
ขอบคุณ
everyone.
thank you
そう、まみちゃん、そう。
ขอบคุณค่ะ
นะคะ thank you thank
Thank you
ขอบคุณ
you นะคะ
my
นะครับขอบคุณ
everyone ค่ะ
MVP
ทุกคนมากๆเลยนะครับขอบคุณครับเก่งมากๆเลยพี่น้องพี่บูมขอบคุณนะครับพี่บูม
아, みんなありがと
I'm sorry นะคะทุกคนจ้า
う。와, 너무 아쉽 다.
thank you thank you so much
พี่นัทพี่บูมเอ้ยไม่ใช่พี่นัทพี่บูมพี่การเก่ง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่บูมมากนะ
สุดยอด
มาก
คะสนุกมาก
Big MVP ค่ะสุดยอดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Everyone, thank you so much, everyone. みんなありがと
เพอร์ลี่พามาเจออะไรเนี่ยเกือบไป
う。
เปิร์ลีขอโทษ
와, マジか。
Oh my god
What the heck?
สุดยอดค่ะพี่ผม everyday strong ค่ะ
เย้
Oh my god good game good game อะ
아,
ขอบคุณนะคะ
เทน
okay, thank you so much.
ขอบคุณน้องพี่กามินทุกคนด้วยนะครับ
คารอลี thank you ขอบคุณค่ะภูมิพี่พงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะพี่บูมขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกามินแฟมิลี่ขอบคุณ
페랄리 ขอบคุณมากๆครับ
แดฮุน
Thank you thank you นะคะ
ขอบคุณเพอร์ลี่นะคะทุกคนฝากส่งใจส้มให้ด้วยนะ
ขอบคุณน้องพี่กามินนะคะขอบคุณนะพี่บูม
See you 카카 가미나 고 마 워.
คะ See you bye bye thank you ขอบคุณค่ะ
Thank you. โอ้ทุกคนจ้า thank you thank you so much. Thank